สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกครั้งในวิชาการงานอาชีพ วันนี้ครูอ๋อยจะมาสอนการทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ ในหนังสือเรียนการงานอาชีพ ไปทำกันเลยค่ะ ดูภาพที่กำหนดให้ แล้วเขียนอธิบายว่าวิธีจัดเก็บเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในภาพ เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนเปิดไปที่หน้า สามสิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ตะกร้า ใช้ใส่เสื้อผ้า แต่ที่ครูอ๋อยเห็น มีรองเท้าวางอยู่มากมายเลย นักเรียนคิดว่า จัดเก็บได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะเด็กๆ ไม่เหมาะสมนั่นเอง เพราะรองเท้าควรจะนำไปเก็บไว้ที่ชั้นวางรองเท้า และเก็บไว้เป็นคู่ๆ เพื่อจะได้หยิบจับได้ง่ายนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สอง เป็นภาพตู้ มีลิ้นชัก ใส่ถุงเท้าเต็มเลยค่ะ นักเรียนคิดว่าจัดเก็บได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ จัดเก็บได้เหมาะสมนั่นเอง เพราะม้วนถุงเท้าเป็นคู่ๆ ทำให้หยิบใช้ได้สะดวก และ จะหยิบใช้ได้ไม่ผิดคู่นั่นเองค่ะเด็กๆ ไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะ ข้อที่สามนะคะเด็กๆ เป็นเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ตัวนี้ครูอ๋อยเห็นกางเกงเยอะแยะเลย เด็กๆคิดว่า จัดเก็บได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ไม่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เพราะเก้าอี้ไม่ใช่ที่วางเสื้อผ้า ควรนำเสื้อผ้าที่ใช้แล้วไปใส่ในตะกร้า เตรียมที่จะซักเลยค่ะ ภาพที่สี่ เป็นภาพการเรียงรองเท้า บนชั้นวางรองเท้านะคะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าจัดเก็บได้ เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ข้อนี้จัดเก็บได้เหมาะสมค่ะ เพราะวางรองเท้าได้เป็นคู่อย่างเป็นระเบียบ ทำให้หยิบจับใช้ได้สะดวก และดูเรียบร้อยด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปไปข้อที่ห้าเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ ข้อที่ห้าเป็นตู้เสื้อผ้า เรียงเสื้อผ้าไว้อย่างสวยงามเลยค่ะ เด็กๆคิดว่า ตู้เสื้อผ้าในนี้จัดเก็บได้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ เหมาะสมนั่นเอง เพราะจัดวางเสื้อผ้าอย่างเป็นระเบียบ และแขวนอย่างเรียบร้อย ทำให้หยิบใช้ได้สะดวกและรวดเร็วด้วยค่ะเด็กๆ ให้นักเรียนวงกลม รอบตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องในหน้าที่สามสิบเอ็ด หนังสือการงานอาชีพค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง ของใช้ใด ไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่น ภาพแรกเป็นกรรไกรค่ะ ภาพที่สอง เป็นยาสีฟัน ภาพที่สาม เป็นผ้าเช็ดหน้าค่ะเด็กๆ ข้อใดที่ไม่ใช้กับร่วมกับผู้อื่นคะ ข้อที่สามนั่นเอง ผ้าเช็ดหน้า ของเราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะเด็กๆ ข้อที่สองค่ะ เมื่อเราเช็ดตัวเสร็จแล้ว ควรเก็บผ้าเช็ดตัวไว้ที่ใดคะ ข้อที่หนึ่ง ราวตากผ้า ข้อที่สอง ในตู้เสื้อผ้าค่ะ ข้อที่สาม ในตะกร้าค่ะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง ราวตากผ้าค่ะ เมื่อเราเช็ดตัวเสร็จแล้ว ก็เอาไปแขวนไว้ที่ราวตากผ้านะคะ ผ้าจะได้แห้ง แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยค่ะ ข้อที่สามค่ะเด็กๆ การแปรงฟันต้องใช้อะไรร่วมกันคะ ข้อที่หนึ่ง ยาสีฟันกับแป้ง ข้อที่สอง แปรงสีฟันกับยาสีฟันค่ะ ข้อที่สาม แปรงกับแป้งพับค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกต้องคะ ข้อที่สองนั่นเอง แปรงสีฟันใช้ร่วมกับยาสีฟันค่ะ ข้อที่สี่นะคะเด็กๆ การจัดหนังสือจากเล่มเล็กไปเล่มใหญ่มีประโยชน์อย่างไรคะเด็กๆ หนึ่ง เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง อ่านหนังสือไม่ขาด สาม ทำให้สวยงาม ข้อไหนคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง ข้อที่หนึ่ง ทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ข้อที่ห้า ผ้าเช็ดตัวที่ใช้แล้ว ควรทำอย่างไรก่อนนำไปซักคะ หนึ่ง ผึ่งให้แห้งค่ะ สอง รีดให้เรียบร้อย สาม พับเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าค่ะ นักเรียนคิดว่าข้อไหนคะ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง ควรผึ่งให้แห้งนะคะ และผึ่งในที่แดดด้วยค่ะ จะได้ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะคะเด็กๆ สุดท้ายนี้ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ ใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆ ครูอ๋อยเป็นห่วงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ